สำหรับการเดินทางนะก็มาได้หลายทางนะครับว่าจะเป็นทางรถไฟมาลงที่สถานีมวกเหล็กนะครับผม หรือว่ามานั่งรถตู้มาลงที่หอนาฬิกานะครับจากหอนาฬิกาขี่รถตู้บขสรถร่วมบขสไปก็ประมาณห้าร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปทางน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผมก็ไม่ไกลนะครับจากสถานีรถไฟก็ประมาณ นะครับหนึ่งกิโลนะครับประมาณนี้นะครับผมจากสถานีรถตู้ จากกรุงเทพหมอชิดมาลงที่มวกเหล็กที่หอนาฬิกาก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะก็ถึงสวนรุกขชาติก็มีป้ายบอก เขียนไว้ว่าน้ำตกมวกเหล็กนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับผม ทางก็จะไปทางหลวงหมายเลขสองศูนย์แปดเก้านะครับผมทางไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับอุทยานแห่งชาตินะครับผม ก็จะเป็นคลองมวกเหล็กนะครับไหลมาตั้งแต่อำเภอปากช่องนครราชสีมา นะครับผมก็เป็นคลองมวกเหล็กนะครับก็เป็นน้ำตกชั้นเดียวนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาเล่นน้ำนะครับ บริเวณริมทานก็จะมีมานั่งแคมปิ้งนะครับกินอาหาร หรือว่าถ่ายรูปชมวิวกันนะครับก็มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับผม บรรยากาศนะครับสวนป่ารุกขชาติมวกเหล็กนะครับน้ำตกมวกเหล็กนะครับก็ สวยงามประมาณหนึ่งนะครับผม หลังจากนะครับที่ข้ามคลองหรือว่าข้ามสะพานไปนะครับก็จะเป็นฝั่ง ของอำเภอปากช่องนะครับด้านนี้ก็จะเป็นอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็น อำเภอปากช่องนะครับก็จะเป็นห้วยมวกเหล็กเป็น กั้นระหว่างสองจังหวัดนะครับแล้วก็สองอำเภอนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับจะมาเล่นน้ำน้ำก็มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้อง อาบน้ำนะครับมีห้องสุขานะครับไว้คอยบริการนะครับผม ก็นำเสื้อผ้ามาเปลี่ยนลงเล่นน้ำได้ครับที่น้ำตกมวกเหล็กหรือว่าคลองมวกเหล็กนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นนะครับก็เป็น อากาศดีนะครับ ช่วงประมาณ สี่ห้า โมงก็บรรยากาศก็ครึ้มๆหน่อยนะครับผมน้ำตกก็ดูสวยงามเป็นระดับหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่จะไปที่ไหนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม